สวัสดีครับพบกับการไลฟ์สด บาสเกตบอลนะครับวันนี้เป็นรอบชนะเลิศนะครับรอบชิงชนะเลิศกันหลายคู่นะครับ ที่บริเวณสี่แยกนะครับทางเข้าไปงานงิ้วนะครับ วันนี้ก็สนับสนุนโดย สมเด็จแบนนะครับโต้งทัวร์ และเกรียงไกรมิวสิกครับ ตอนนี้ก็กำลังจะแข่งนะครับ สมเด็จแบนโต้งทัวร์นะครับให้บริการรถ นำเที่ยวทั่วไทยนะครับไปกับสมเด็จ สมเด็จแบนนะครับหรือว่าโต้งทัวร์นะครับ แล้วก็รถแห่เกรียงไกรมิวสิกครับต้องการรถแห่ก็ มาได้ครับติดต่อได้ที่เกรียงไกรมิวสิกนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ นักกีฬาลงสนามแล้วนะครับ
นะครับทีมนุชส่งลุยนำห่างนะครับแปดต่อห้า หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ทีมนุชส่งลุยจะเข้ามาพบกับสมเด็จบ้านผมนะครับในรอบรองชนะเลิศรุ่นประชันกายคู่ที่สองนะครับ นะครับนักกีฬาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนครับนักกีฬาครับ พักก่อนครับ นะครับชุดต่อไปนะครับมีการชุดแสดงขั้นนะครับ จากน้องเมลอนนะครับ นางสาวธีรพร กุลวัฒน์นะครับ คณะ ศิลปศาสตร์นะครับสาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ เสียงปรบมือให้กับน้องเมลอนครับ เฮียหมงส่งเข้าประกวดครับ
ช่อง
นะครับเสียงตบมือน้องเมล่อนนะครับ คู่ต่อไปนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับในรุ่นยูสิบแปดปีชาย น้องบาสนะครับ